คือเราในฐานะคนไทยเนี่ยนะเราก็มีความรู้สึกเราก็อยากจะให้มันอยากให้มันจบ
ค่ะ
แล้วก็เราก็ไม่ได้เอาเปรียบเขานะจริงๆเราอยากให้มันเป็นธรรม
อืม
คือเรื่องนี้เนี่ยจริงๆผมเนี่ยอยากผมว่า ถ้าหากว่าให้มันจบเนี่ยนะกระทรวงการประเทศเนี่ย คือเหมือนเขากอดเรื่องนี้มามานานมาก
อืม
แล้วก็มันไม่ใช่เพิ่งผ่านนะมันผ่านรัฐบาลมาสักเกือบสิบรัฐบาลแล้วอ่ะ
อืม
เนี่ยที่ผมสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมมันสิบรัฐบาลแล้วกระทรวงการต่างประเทศมันโง่อยู่ได้ยังไงวะทำไมมันโง่จังใช่ไหมผมเนี่ยก็เลยอยากไงว่าเออเนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศโอเคแหละรัฐบาลฟังกระทรวงการต่างประเทศก็กระทรวงการจะส่งตัวแทนมาเลยนะแล้วก็ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยก็ส่งตัวแทนไปแล้วก็ไปไปดีเบตกันมันจะได้มีข้อสรุปไงเออมันจะได้มีข้อสรุป
ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ
คือวันนี้เนี่ยผมดูนี่ล่าสุดเมื่อวานวันซืนมั้ง
ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคือพอเรื่องนี้มันมันดังและมันเป็นเรื่องใหญ่และมันมีการพูดจากันเยอะและกดดันรัฐบาลนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ตั้งคณะกรรมการอีกชุดหนึ่งอีกใช่ไหมให้ศึกษาเรื่อง
อืม
อ่า เอ็ม โอ ยู นี่ให้อะไรพลเอก อักษราเกิดผลเป็นประธานอีกชุดหนึ่งอีกมาศึกษาเรื่องนี้อีก
ค่ะ อืม
คือผมว่าเอาอย่างนี้ถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้ผมว่ารัฐบาลในฐานะที่เป็นผู้บริหารประเทศ ควรจะเป็นเจ้าภาพสูงสุด และก็เชิญ ทุกฝ่ายและมาคุยกันเพื่อหาข้อสรุปมันได้ข้อยุติถ้ากระทรวงการต่างประเทศยืนยันว่าของเขาถูกเชิญมาตัวแทนมาแล้วก็เนี่ยเชิญหม่อมหลวงกรเชิญ คนที่ทั้งหลายแหละนะที่เห็นคัดค้านแล้วมามาคุยกันมันจะได้จบไงประชาชนไม่ต้องงงนี่ฟังคนนู้นทีพอไปเปิดช่องนู้นฟังอาจารย์ทรงฤทธิ์คิดไปอีกแบบอาจารย์อัคราอีกแบบมาฟังหม่อมหลวงกรฟังอาจารย์ปานเทพอีกแบบหนึ่งเออ
อืม อืม ค่ะ ก็อีกแบบ เนี่ย
แล้วไม่รู้จะฟังใครอ่ะ
ณ ณณ